สวัสดีครับ เอาใหม่ครับ เมื่อกี้ลูกสาวเข้ามากวนเนาะ เอาใหม่นะครับ ขออภัยด้วย ยินดีกับ ท่านที่ได้ฮานอยนะครับ วันนี้ครับ 80 มาตรงๆนะ 80 มาตรงๆนะครับ 80 มาตัวฟันนะครับ แต่ไม่เข้าเม็ดเดียวนะครับ มาพิเศษ วันนี้เราก็จะมาฮานอย3นอยเหมือนเดิมนะ แล้วก็จะมีลาวสตาร์หวยหุ้นด้วยนะครับหวยหุ้น นะครับ เอาใหม่นะครับ เอาใหม่นะครับ เรามาเริ่มใหม่นะ เมื่อกี้ลูกสาวเข้ามากวน เอาใหม่นะครับ ก็ มัด3นอยเหมือนเดิมนะครับผม3นอยนะ ใครที่จะติดตามเพจนะครับ ติดตามเพจก็ไปกดลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับผม กดลิงก์ใต้คลิปนะ ผมจะปักลิงก์ไว้ให้นะครับ เข้าไปกดติดตามนะครับ พรุ่งนี้ 10 โมงก็จะเจอกันนะครับ เจอกัน เดี๋ยวผมจะไลฟ์สด 3 ตัวรัฐบาลนะครับ 3 ตัวรัฐบาล 2 ตัวนะครับผม มาครับ ต้องมานะครับ เน้นๆนะครับ 3 ตัวนะ มัด3น้อยเน้นปกติกับพิเศษนะครับผม เน้นปกติกับพิเศษ งวดประจำวันที่1นะครับ ก็จะมี 3 ตัวนะครับ จดนะครับ 012 013 6 ชุดนะครับ 014 010 124 แล้วก็ 341 นะครับ ของฮานอยนะครับ <coughs> เน้นปกติ กับพิเศษนะครับ ปกติกับพิเศษเนาะ 2ตัวก็จะมี ด้วยกันอยู่8ชุดนะ2ตัวแต่ผมแยกตัวเจาะให้นะครับ เดี๋ยวผมแยกตัวฟันตัวเจาะให้นะ ก็เรียงเลขก็จะมี0 1 0 2นะครับ1 2 1 3 0 3 1 4 3 4 0 4นะครับ14 34 04นะครับ ตัวฟันตัวเจาะนะครับตัวฟันตัวเจาะของฮานอย3นอยนะครับ ก็จะมี 0 1 0 2 1 2 0 4นะครับ4ชุดนะครับ เม็ดเดียวที่รูดได้นะครับก็จะเป็น02นะครับ02นะครับเม็ดเดียว เม็ดเดียว นะครับ เด่นนะครับเด่นของ นอยปกติก็จะเป็น3กับ4นะครับ3กับ4ก็อยู่ในสูตรนี้นะครับว่าจะมา3 4 0 4 1 4นะครับ1 3ไหม3กับ4นะครับนอยเด่น นอยปกติเด่นนะครับผม สายรูด1กับรูด0นะ รูด1ไปเลยครับ รูด1กับรูด0นะครับแต่ก็เน้น1นะครับผมสายรูด เข้าใจ นะครับผม ก็มาดูหวยหุ้นเนาะ หวยหุ้นก็จะมี เช้านะครับรูดเช้าบ่ายเย็นนะครับ เช้าบ่ายเย็น หวยหุ้นไทยนะครับไทยเช้าบ่ายเย็นก็จะมี45นะครับหวยหุ้น45 46 47นะครับไปกันเร็วๆนะ45 46 47นะครับ56 57 67นะครับ จดเอานะครับ3ตัวนะครับแป๊บหนึ่ง3ตัวก็จะมี รูด3หุ้นนะครับ3ตัวก็จะมี3 4 5 3 4 6นะครับผม แล้วก็3 4 7นะครับ3 4 5 3 4 6 3 4 7นะครับ หวยหุ้นเนาะ ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ก็จะมี78 79นะครับลาวสตาร์70นะครับ89 80 90นะครับ ตัวฟันก็จะมี78 79 70นะครับลาวสตาร์3ตัวนะครับก็จะเป็น678นะครับ679แล้วก็670นะครับ ก็จะมีแค่นี้นะครับใครจะตาม รัฐบาลก็ไปกดใต้ลิงก์นะครับไปกดติดตามเพจไว้นะครับเพจนะครับเพจอภัยเลขเด็ดนะครับ ผมจะปักลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม ไปติดตามกันนะครับติดตามกันขอให้มานะครับ เราจะไปลุย3ตัวนะครับเลข รัฐบาลนะครับผมพรุ่งนี้นะครับเจอกันนะครับ10 โมงนะครับผม ในไลฟ์สดนะ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับงวดที่แล้วก็มา80ตรงๆนะครับที่วงให้นะครับรูดที่บอกให้พิเศษปกตินะครับ วันนี้ก็เป็นสูตรพิเศษกับปกตินะก็จะเด่น3กับ4นะครับที่ผมจับไว้ให้ก็ไปฟังย้อนหลังเอาดูนะครับ ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับสวัสดีครับ